ได้อ่านบทความทางวิชาการเรื่องของดินที่ใช้ในการเพาะปลูก เห็นว่าบทความนี้มีความรู้เบื้องต้นของคนที่จะทำการเกษตร ผมจึงขอนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการเพิ่มเติมทักษะของเราด้วย พืชจะเจริญเติบโตได้ดี สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของดินหรือวัสดุที่ปลูก ถ้าเรามีการเตรียมดินที่ดี หรือทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ พืชก็จะสามารถดูดธาตุอาหารออกไปใช้งานได้ เพื่อสร้างการเจริญเติบโต และทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ในขณะเดียวกันคุณสมบัติทางกายภาพของดินที่เหมาะสมสำหรับเป็นที่ยึดระบบรากของพืชที่จะช่วยยึดลำต้นให้แน่นไม่ล้มเอียง และทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตและให้อากาศกับรากพืชเพื่อใช้ในการหายใจของราก ตามหลักวิชาการเนี่ยได้แบ่งดินตามคุณลักษณะทางกายภาพออกเป็นสามชนิดใหญ่ๆก็คือดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทราย ดินเหนียวคือดินที่มีลักษณะเกาะตัวกันอย่างแน่น ขนาดของเม็ดดินจะมีขนาดละเอียด ทำให้มีการระบายน้ำค่อนข้างยาก ส่งผลเสียต่อรากในการหาอาหาร ดินทรายเป็นดินที่มีเนื้อดินที่มีทรายอยู่เป็นจำนวนมาก เนื้อดินทรายจะมีขนาดใหญ่จึงไม่เกาะตัวเข้าด้วยกัน ดินทรายจะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะไม่สามารถดูดซับและกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ น้ำจะซึมผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดินร่วน คือดินที่มีลักษณะสองลักษณะผสมกันก็คือผสมระหว่างดินเหนียวกับดินทราย จึงเป็นดินที่เหมาะในการเพาะปลูก เนื่องจากมีการผสมทั้งสองลักษณะจึงสามารถดูดซับน้ำได้ปานกลาง ทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ สีของดินก็สามารถช่วยให้เราประเมินคุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมีของดินในเบื้องต้นได้ ว่าดินประเภทนี้เป็นดินชนิดใด มีการระบายน้ำได้ดีหรือไม่ มีปริมาณอินทรีย์วัตถุหรือมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างไร เช่น ถ้าสีของผิวดินมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ แสดงว่าดินนั้นมีอินทรีย์วัตถุมาก เป็นดินที่เกิดจากการผุพังของหินหรือแร่ที่มีสีเข้ม เช่น ดินภูเขาไฟ ดินสีนี้มักจะมีความอุดมสมบูรณ์สูง ดินสีขาวหรือสีเทาอ่อน อาจจะเกิดจากการผุพังของหินที่มีลักษณะสีค่อนข้างจาง หรืออาจจะมีดินทรายผสมอยู่มาก เป็นดินที่ถูกชะล้างจนหมด มักจะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ดินสีเหลืองหรือสีแดง เป็นดินที่เกิดจากการผุพังย่อยสลายตัวสูง มักจะเกิดบริเวณเนินเขา ดินประเภทนี้จะมีการละลายน้ำได้ดีถึงดีมาก ถ้าดินมีการระบายน้ำอยู่สม่ำเสมอ หน้าดินส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดง แต่ถ้าดินมีการระบายน้ำได้ไม่ดี สีที่ออกมาก็จะเป็นสีเหลือง สีขาวปนน้ำเงิน เป็นดินที่ถูกน้ำขังมาตลอด มีการระบายน้ำที่ไม่ดี จะทำให้มีสารประกอบของเหล็กในดินจำนวนมาก ดินจะเป็นสีเทา ดินคละสีหรือดินที่มีหลายสีผสมกัน แสดงว่าดินนั้นอยู่ในสภาพที่มีน้ำขังมาก และแห้งเป็นบางช่วง ทำให้แร่เหล็กในดินเปลี่ยนสภาพและเกิดเป็นหลากหลายสีได้ จากการสังเกตเบื้องต้นของดินในพื้นที่เพาะปลูก หากดินในพื้นที่เพาะปลูกไม่เหมาะสมกับการปลูกพืช ก็ควรต้องมีการปรับปรุงดินก่อน แล้วค่อยลงมือปลูก ซึ่งอาจจะใช้อินทรีย์วัตถุที่หาง่ายๆ ตามท้องถิ่นที่เรามี เช่นปุ๋ยคอก แกลบดิบ แกลบดำ เศษไม้ใบหญ้านำมากองทับถมเอาไว้บริเวณที่เราจะปลูก และปล่อยให้มีการย่อยสลายตัว ก็จะเป็นวิธีปรับปรุงดิน และเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินแบบง่ายๆ หรือถ้าเราไม่มีพื้นที่ในการเพาะปลูก เราก็สามารถปรุงดินขึ้นมาได้ เพื่อจะเอามาใช้งานและปลูกพืชลงในกระถาง ก็จะเป็นวิธีที่สะดวกอีกวิธีหนึ่ง ที่จะใช้ในการเพาะปลูก แต่ในการปรับปรุงดินที่จะใช้ในการเพาะปลูก เราจะต้องรู้จักพืชที่เราต้องการปลูกก่อน ก็คือรู้จักธรรมชาติของต้นไม้ ว่าต้นไม้ที่เราจะปลูกในแต่ละชนิดเนี่ยชอบดินแบบประเภทไหน ชอบดินร่วนดินโปร่งระบายน้ำได้ดี หรือชอบดินที่มีความโปร่งมากๆเป็นต้น วัสดุปลูกควรเลือกใช้วัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นจะหาได้ง่ายกว่า วัสดุปลูกไม่จำเป็นจะต้องเหมือนในตำรา แต่ต้องเลือกตามความต้องการของพืช สูตรผสมของดินสามารถปรับเปลี่ยนตามลักษณะของต้นไม้ในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโต เช่น ต้นไม้ที่ปลูก ถ้าเราเห็นว่ามีอาการรากเน่าก็ควรจะปรุงดินขึ้นมา ทำให้ดินที่เราปรุงเนี่ยมีความโปร่งระบายน้ำได้ดี เราต้องสังเกตอาการของต้นไม้ที่เราจะปลูกในแต่ละช่วงเป็นหลัก วัสดุปลูกบางชนิดจะมีอายุสั้น เช่น กากมะพร้าว ขุยมะพร้าว มีการเสื่อมสภาพเร็ว เราควรหมั่นสังเกตและเปลี่ยนทุกๆ หกถึงสิบสอง เดือน ถ้าเราสามารถกำหนดคุณสมบัติของดินปลูกให้ตรงกับความต้องการของพืชได้ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตามช่วงของการเจริญเติบโตของพืช เพราะแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตของพืชนั้น ต้องการธาตุอาหารในแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถเพิ่มธาตุอาหารในแต่ละช่วงได้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ